เอ้า ลงไปหยังเนาะบัดนี้เนาะพี่น้องเอ้ย ภาพระทึกครับ จะขึ้นมาได้หรือเปล่านะครับ ลงไปอย่างนั้น เอาแล้ว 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 ลักษณะเหมือนจะลงไปปล่อยน้ำนะครับ ทักทายพี่น้องครับ เข้าสู่ช่องเสี่ยโน่ โนนสังรถขุดนะครับ ลักษณะน่าจะลงไปเปิดน้ำด้านล่าง เตรียมหาทางเจ้าของขึ้นไว้นำแน่เด้อ ปล่อยน้ำแล้ว น้ำก็บ่ไหลดอกครับ น้ำน้อยๆ ปล่อยน้ำกินปลาครับ ช่วงบ่ายบรรยากาศร้อนๆ แบบนี้นะครับ นี่คือวิธีการทำงานของคนขับขั้นเทพพี่น้องดูเอา กำลังเคลียร์ลิงหาทางขึ้นก่อน หาทางหนีทีไล่พี่น้อง <laughs> เดี๋ยวจะขึ้นไม่ได้นะครับ เดี๋ยวคอยดู คอยติดตามนะครับ เก็บตกภาพกีฬามันๆ นะครับ